อย่างที่ผมเกริ่นไปเนาะว่า พอเรามีเรื่อง Data มีเรื่องข้อมูล มีเรื่องทฤษฎีแล้ว มาทดลองจดใส่อะไรก็ได้เร็วๆ อันนี้ผมลองใส่ตัว Forex เนาะมันจะต่อบัญชี myfxbook ให้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีวัดผลให้เลยอะไรก็ถือว่าสะดวกดี แล้วก็มีทิปเอ่อ บางอย่างผมพบว่าการทดลองตรงนี้ครับเอกระบวนการนี้นะ evaluate ที่ทดลองที่ที่สรุปผลแล้วก็ตัว experiment น่ะ ผมพบว่าบางทีอ่ะ เราทดลองคนเดียวอ่ะมันอาจจะไม่ work มนุษย์เป็นสัตว์สังคมบางทีเราอาจจะต้องการเพื่อนร่วมงานหรือใครคนอื่นมาลองด้วย ผมเคยลองแบบนี้กับหลาย ๆ อย่างแล้วกัน ซึ่งผมเจอว่าบางที ผมเองไม่ work แต่ว่า เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนอื่นมาเจอดัน work กว่าผมก็มี หรือคนอื่นลองแล้วไม่ work แล้วผมมาลองเองแล้ว work ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ข้อดีของการที่เราเป็นสัตว์สังคมก็คือ เราอาจจะมีอีกคนหนึ่งที่เขาเหมือนเจออะไรที่แบบว่า เห็นอะไรมากกว่าเราอะไรเงี้ยหรือเราเห็นอะไรมากกว่าเขาก็คิดว่าการการที่เราทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มอาจจะดีเหมือนกันครับ อืม